สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ โอ้ตั้งแต่เลี้ยงพังพลทิพย์มานะคะเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วที่แม่ควาน เห็นพังพลทิพย์หลับนะคะ ก็แม่ควานลงมาทำธุระข้างล่างนะคะ ประมาณ อันนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ลงมาเจอช็อตเด็ดเลยนะคะ พังพลทิพย์หลับนะคะโอ้โหดูสังเกตดูที่ขานะคะ อืมนอนถ้าจะมีความสุขมากเลยนะคะ กินอิ่ม กินต้นไม้นะคะ ต้นอะลาง ควานโอ๊ตตัดมาให้ตอนเย็นนะคะ หลับเลยนะคะนี่สบาย ดูนะคะ ท้องใหญ่มาก นี่นะคะ เราก็จุด ไล่ยุงไล่แมลงให้กับพันพลทิพย์ด้วยนะคะ ลมแรงนะคะ ช่วงนี้ลมแรง ดูโอ้โหเห็นนางหลับแล้วสุดยอด <laughs> สังเกตนะคะ นอนอ้าปากอีกต่างหากนะ พังพลทิพย์ สงสัยหายใจไม่ออกอิ่มอย่างแรง โอ้ยดู ไม่มีความสุขไหนเท่านี้แล้วนะคะ ได้หลับกินอิ่มแล้วก็นอนหลับเหมือนคนนะคะ ถ้าเราได้กินอาหารอิ่มๆแล้วหลับสบาย พังพลทิพย์นี่ก็สุดยอดนะคะโอ้ยท้องใหญ่มากเลยนะคะ แม่ควานเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะเนี่ย แม่แม่ เอฟ ซี ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจะเห็นครั้งแรกของการหลับของพังพลทิพย์นะคะ นอนอ้าปาก โอ้ยดูถ้าจะหลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะนี่ ขนาดแม่ควานเปิดสปอตไลท์ยังไม่ตื่นเลยนะคะนี่ดูอ้าปากนะคะ <laughs> พลทิพย์ โอ้ยนอนตัวกลมเลย โอ้ยดู เห็นนางหลับ แม่ควานนี้ตื้นตันเลยนะคะ นี่ไม่เคยเห็นนางหลับแบบนี้นะคะ ตื่นมาตอนไหนไปแอบดูก็มีแต่ยืนอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ทำไมถึงหลับเร็วก็ไม่รู้นะคะ นี่ ดูอ้าปากใหญ่เลย <laughs> โอ้ย ไม่รู้ว่า อีกสามเชือกหลับหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ โอ้ยเปลี่ยนท่าแล้ว โอ้ยยืดขาก่อนเหนื่อย โอ้ยบางเบาๆลูก โอ้ยหลับต่อนะคะ นึกว่าแต่จะลุก มีการหลับต่ออีกนะคะ หุบปากหน่อยค่ะ ลูกสาวแม่หุบปากหน่อยเดี๋ยว ยุงบินเข้าปาก ดูนะคะท่าหลับนาง อืม จะมีบางช่วงนะคะที่นางนอนกรนมากเสียงดังมากเลยนะคะพลทิพย์ โอ้ ของกินนี่ตอนเช้านี่ไม่เหลือเลยนะคะนี่เห็นกิ่งไม้เล็กๆอย่างนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยนางก็ตื่นแล้วก็จะมาลุกมากินต่อนะคะ โอ้ยดูปาก <laughs> คิดภาพออกเลยนะคะถ้าเกิดว่ามี ถ้าเกิดว่าพลทิพย์คลอดลูกออกมานี่ลูกลูกนางก็คงจะนอนอยู่ตรงระหว่าง เนี่ยตรงระหว่างงวงนะคะนี่นอนซบ นอนซบงวงแม่อยู่นะคะ เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความสุข โอ้มีหมูแดงนอนเฝ้าอีกต่างหากนะคะนี่ มาต่อที่ช้างของเราสามเชือกนะคะนี่ก็จะเป็นพลายศิริมงคลนะคะ ยืนหลับนะคะยืนหลับพังวาสนาพลายโค้กตอนนี้ยังไม่หลับนะคะตอนนี้ แม่ควานก็ได้ลงมาโยนหญ้าให้นะคะนี่กินหมดแล้วดูพังวาสนาเล่นดินอีกต่างหาก อืมดูงาพลายโค้กนะคะ ขาวจั๊วะ พี่ใหญ่ของเราพลายศิริมงคล ไม่รู้เขาจะหลับตอนไหนนะคะนี่ ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะนี่ เราให้พังพลทิพย์ตื่นก็ไม่ตื่นสักทีนะคะ เขาคงจะหลับอย่างสบายนะคะพังพลทิพย์หลับอยู่เชือกเดียว อีกสามเชือกนี้ยังไม่กล้านอนนะคะอาย อายอายอายกันและกันนะคะไม่รู้ว่าเชือกไหนจะนอนก่อนนะคะ ดูพี่ใหญ่ของเรางาขาวจั๊วะเลยนะคะนี่ ตอนช่วงเย็นควานออส ล้างเนื้อขัดงาให้ขัดเนื้อขัดตัวให้นะคะ นี่ช่วงเย็นก็จะเอา นี่เราก็มีหญ้าไว้ให้นะคะตอนเย็นควานออสก็ตัดกิ่งอลางให้เหมือนกันนะคะให้ทั้งสี่เชือกเลยนะคะแต่สำหรับช้างสามเชือกนี้ ไม่เหลือเลยนะคะนี่กินหมดเกลี้ยงเลย พังพลทิพย์ยังเหลือกินต่อนะคะ โอ้ยดูพังวาสนา ที่ตอนคืนยังไม่หลับเร็วนะคะพังวาสนาพอตอนช่วงกลางวันนี้หลับเอาหลับเอาเลยนะคะ คงจะอายกันนะคะอยู่กันสามเชือกนี้ โอ้ยเมื่อไหร่จะหลับกันล่ะคะลูกๆจ๋าพังพลทิพย์เขาหลับแล้ว มองมืดๆนี้งาขาวจั่วเลยนะคะนี่ ก็ต้องขอบคุณสปอตไลท์จาก เอฟ ซี โคราชนะคะที่ส่งมอบให้ตอนที่ช่วงพลายศิริมงคลไม่สบายนะคะตอนนี้เราก็ได้ใช้ กันต่อๆมานะคะถึงช้างเรา ไม่สบายเราก็ใช้ช่วงกลางคืนนะคะโยนหญ้าให้กับเขา <coughs> เก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางคืนให้แม่แม่ เอฟ ซี และผู้ติดตามได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูพังพรทิพย์กันนะคะ โอ้ยตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นอีกนะคะนี่ หลับไปนานแล้วตื่นได้แล้วจ้า คนสวย หลับปุ๋ยเลย อ่าเดี๋ยวเราแม่ควานจะให้เขาหลับต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดู ไปตัดไปที่สามเชือกกันเลยจ้า นี่ เดี๋ยวแม่ควานจะขึ้นไปนอนแล้วนะคะ พากันนอนเร็วๆนะครับ ราตรีสวัสดิ์จ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอ้ยมาส่งควานออสเอาหญ้านะคะเห็นไอ้หนุ่มเทคโน เดินกลับบ้านนะคะเมื่อวานไปกิน งานเลี้ยงโต๊ะจีนของคุณปู่ทองใบนะคะเมื่อวานไม่ได้นำกลับบ้านนะคะ นี่ตอนสายๆก็พาไอ้หนุ่มสุรินทร์กลับบ้านนะคะ ก็จะมีคุณลุงเกตคุณตาเกตนะคะแล้วก็ควานขันนะคะ ขี่มา ทำไมไม่ผูกไว้บ้านตากลางเลย เอามาทำไมทำไมไม่ผูกไว้บ้านตากลางเลย <laughs> โอ้ยได้เปลี่ยนที่นอนอีกแล้วหนุ่มสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะ เดินเร็วมากเลยนะคะนี่โอ้โหเลื่อนมันมวย โอ้ สี่คูณร้อยเลยนะคะนี่แป๊บเดียวถึงบ้านแล้ว ส่งควานโอ๊ตมาเมื่อกี้นะคะนี่ เดินได้เร็วมาก นะคะไว้เอาหญ้าให้อีกต่างหาก บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่แจกหญ้าของชาวช้างนะคะในโครงการโคชนาจักรนะคะ ตอนนี้หญ้ามาทุกวันนะคะชดเชยตอนที่หญ้ายังไม่ได้มาหญ้าหญ้ายังไม่ได้ลงนะคะตอนนั้นหญ้าไปลงที่ เอ่องานช้างนะคะนี้ชดเชยให้จนถึงวันที่หนึ่งเลยนะคะ โอ้เดินเร็วจริงๆ นี่สไตล์ของไอ้หนุ่มสุรินทร์นะคะเดินสายหัว โอ้โหไอ้หนุ่มขี้เมา ก็จะมีคุณ ปู่ลุนด้วยนะคะขี่รถตาม มีหญ้าให้ตลอดเลยนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วไอ้หนุ่มสุรินทร์ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนอนเมื่อวานไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนมาไม่ไหวเดินมาไม่ไหว จัดหนักไปหน่อยนะคะไอ้หนุ่มสุรินทร์ของเราไอ้หนุ่มเทคโน คอนขันนั่งบนไอ้หนุ่มสุรินทร์แบบชิวๆเลยนะคะนี่ นี่ใกล้จะเข้าบ้านยี่สิบหลังแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เดินตลอดนะคะไอ้หนุ่มสุรินทร์แล้วก็ไปกินงานเลี้ยงโต๊ะจีนอยู่นั่นอยู่นี่ตลอดเลยนะคะ คิวยาว ลมเย็นดีไหมคุณตา ลมพัดเย็นดีไหม <laughs> โอ้สุดยอด ไปแล้วกลับบ้านกันแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ลงมาถ่ายคลิปของพังพลทิพย์นอนหลับนะคะโอ้ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ